ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หนึ่งในประเด็นที่มักถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเสมอก็คือแสนยานุภาพทางทหารหรือกำลังรบของประเทศต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและมาเลเซียที่แม้จะมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีต่อกันแต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกนำมาเปรียบเทียบด้านศักยภาพทางทหารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประเทศไทยและมาเลเซียต่างก็มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคทั้งสองประเทศมีงบประมาณด้านกลาโหมที่ค่อนข้างสูงมีการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องและยังมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังทหารไปร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติหรือการฝึกซ้อมรบร่วมกับประเทศมหาอำนาจคำถามก็คือถ้าหากเกิดความตึงเครียดในภูมิภาคจริงๆใครกันแน่ที่จะได้เปรียบในแง่ของแสนยานุภาพทางทหารใครมีทหารมากกว่าใครมีเครื่องบินรบทันสมัยกว่าใครมีเรือรบที่พร้อมรบในทะเลลึกและใครมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยกว่ากันวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเปรียบเทียบแบบชัดๆทั้งด้านจำนวนกำลังพลงบประมาณกลาโหมอาวุธยุทโธปกรณ์และความพร้อมทางเทคโนโลยีเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าแท้จริงแล้วแสนยานุภาพของไทยกับมาเลเซียใครเหนือกว่าใคร ในปี 2025 นี้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก มาเลเซียอยู่ในอันดับที่ 42 ของโลก งบกลาโหม ไทย 5.88 พันล้านดอลลาร์ มาเลเซีย 4.8 พันล้านดอลลาร์ บุคลากรทางทหารทั้งหมด ไทย 585,850 นาย มาเลเซีย 264,600 นาย ทหารประจำการ ไทย 360,850 นาย มาเลเซีย 113,000 นาย ทหารสำรอง ไทย 200,000 นาย มาเลเซีย 51,600 นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย 467,300 นาย มาเลเซีย 130,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย 84,000 นาย มาเลเซีย 18,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย 46,000 นาย มาเลเซีย 15,000 นาย รถถัง ไทย 445 คัน มาเลเซีย 48 คัน รถหุ้มเกราะ ไทย 16,935 คัน มาเลเซีย 13,506 คัน รถ AV ไทย 479 คัน มาเลเซีย 378 คัน รถ APC ไทย 1,015 คัน มาเลเซีย 326 คัน รถ MIP ไทย 308 คัน มาเลเซีย 28 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย 50 คัน มาเลเซีย ไม่มี ปืนใหญ่ลากจูง ไทย 589 กระบอก มาเลเซีย 196 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง ไทย 26 ระบบ มาเลเซีย 36 ระบบ เรือรบทั้งหมด ไทย 293 ลำ มาเลเซีย 100 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย 1 ลำ มาเลเซีย ไม่มี เรือฟริเกต ไทย 7 ลำ มาเลเซีย 2 ลำ เรือคอร์เวต ไทย 6 ลำ มาเลเซีย 6 ลำ เรือดำน้ำ ไทย ไม่มี มาเลเซีย 2 ลำ เรือตรวจการ ไทย 49 ลำ มาเลเซีย 71 ลำ เรือทุ่นระเบิด ไทย 5 ลำ มาเลเซีย 4 ลำ อากาศยานรบทั้งหมด ไทย 493 ลำ มาเลเซีย 138 ลำ เครื่องบินรบ 72 ลำ มาเลเซีย 48 ลำ เครื่องบินขับไล่ ไทย 70 ลำ มาเลเซีย 26 ลำ เครื่องบินหลายบทบาท ไทย 59 ลำ มาเลเซีย 26 ลำ เครื่องบินโจมตี ไทย 20 ลำ มาเลเซีย 12 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ไทย 26 ลำ มาเลเซีย 6 ลำ เครื่องบินฝึก ไทย 135 ลำ มาเลเซีย 31 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน ไทย ไม่มี มาเลเซีย 4 ลำ เครื่องบิน AWACS ไทย 2 ลำ มาเลเซีย ไม่มี เครื่องบินขนส่ง ไทย 54 ลำ มาเลเซีย 21 ลำ เฮลิคอปเตอร์ ไทย 258 ลำ มาเลเซีย 45 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ไทย 7 ลำ มาเลเซีย ไม่มี UAV ไทย 52 ลำ มาเลเซีย 6 ลำ ไทยมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพล กองทัพบก กองทัพอากาศ ส่วนกองทัพเรือศักยภาพใกล้เคียงกัน แม้ไทยจะมีจำนวนกำลังพลมากกว่าและประสบการณ์ทางทหารที่หลากหลาย แต่มาเลเซียก็มีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีในบางส่วน โดยเฉพาะกองทัพอากาศและเรือดำน้ำ การเปรียบเทียบแสนยานุภาพจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนหรืออาวุธเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ ความพร้อมในการปฏิบัติการและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งสองประเทศต่างก็มีจุดแข็งของตนเอง และท้ายที่สุดการมีเสถียรภาพร่วมกันต่างหากที่จะเป็นชัยชนะที่แท้จริงของภูมิภาคนี้ และทุกท่านคิดเห็นอย่างไร แบ่งปันให้ด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อพูดถึงแสนยานุภาพทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยและเมียนมาถือเป็นสองประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันยาวนาน ทั้งสองชาติล้วนมีบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคงของภูมิภาค และต่างก็มีประวัติศาสตร์ด้านการทหารที่ลึกซึ้ง แต่หากจะมองในเชิงเปรียบเทียบ แสนยานุภาพทางทหารของทั้งสองประเทศในปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมสูงกว่าเมียนมาหลายเท่าตัว โดยในแต่ละปีไทยใช้งบประมาณทางทหารมากกว่า 70,000 ล้านบาท หรือประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่เมียนมาใช้งบเพียงราวๆ1ใน 3 ของไทยเท่านั้น สิ่งนี้ส่งผลต่อคุณภาพและปริมาณของยุทโธปกรณ์ที่ทั้งสองประเทศครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ รถถังเรือรบหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพไทยมีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีและการฝึกอบรม โดยได้รับการสนับสนุนจากประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ กองทัพเมียนมามียุทโธปกรณ์จำนวนมากยังคงเป็นของเก่าที่ได้จากจีน รัสเซียและอินเดีย อย่างไรก็ตามเมียนมาก็มีประสบการณ์ด้านการรบจริงในประเทศมาอย่างต่อเนื่องจากความขัดแย้งภายใน ทำให้กองทัพของเขามีความชำนาญในการสู้รบแบบกองโจรและสงครามกลางเมือง ซึ่งต่างจากไทยที่แม้จะมีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น แต่ประสบการณ์รบจริงนั้นมีไม่มากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกแสนยานุภาพของทั้งสองประเทศ ทั้งในด้านกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ อากาศยานเพื่อดูว่าหากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง ประเทศใดจะได้เปรียบในสนามรบและประเทศใดจะมีอำนาจต่อรองมากกว่าในเชิงยุทธศาสตร์ ในปี 2025 นี้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก เมียนมาอันดับที่ 37 ของโลก งบกลาโหม ไทย 5.88 พันล้านดอลลาร์ เมียนมา 2.94 พันล้านดอลลาร์ บุคลากรทั้งหมด ไทย 585,850 นาย เมียนมา 225,000 นาย ทหารประจำการ ไทย 360,850 นาย เมียนมา 150,000 นาย ทหารสำรอง ไทย 200,000 เมียนมา 20,000 นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย 457,300 นาย เมียนมา 325,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย 84,000 นาย เมียนมา 16,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย 46,000 นาย เมียนมา 15,000 นาย รถถัง ไทย 648 คัน เมียนมา 445 คัน รถหุ้มเกราะ ไทย 16,935 คัน เมียนมา 5,890 คัน รถ AV ไทย 479 คัน เมียนมา 850 คัน รถ APC ไทย 915 คัน เมียนมา 1,000 คัน รถ MIP ไทย 154 คัน เมียนมา 90 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย 50 คัน เมียนมา 95 คัน ปืนใหญ่ลากจูง 589 กระบอก เมียนมา 210 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง ไทย 26 คัน เมียนมา 180 คัน เรือรบทั้งหมด ไทย 293 ลำ เมียนมา 232 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย 1 ลำ เมียนมา ไม่มี เรือฟริเกต ไทย 7 ลำ เมียนมา 6 ลำ เรือคอร์เวต ไทย 6 ลำ เมียนมา 3 ลำ เรือดำน้ำ ไทย ไม่มี เมียนมา 3 ลำ เรือตรวจการ ไทย 49 ลำ เมียนมา 146 ลำ เรือทุ่นระเบิด ไทย 5 ลำ เมียนมา 2 ลำ อากาศยานรบทั้งหมดไทย 495 ลำ เมียนมา 385 ลำ เครื่องบินรบไทย 72 ลำ เมียนมา 58 ลำ เครื่องบินหลายบทบาทไทย 24 ลำ เมียนมา 46 ลำ เครื่องบินโจมตีไทย 23 ลำ เมียนมา 26 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษไทย 26 ลำ เมียนมา 5 ลำ เครื่องบินฝึกไทย 135 ลำ เมียนมา 147 ลำ เครื่องบิน AWACS ไทย 2 ลำ เมียนมา ไม่มี เครื่องบินขนส่งไทย 59 ลำ เมียนมา 30 ลำ เฮลิคอปเตอร์ไทย 258 ลำ เมียนมา 103 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตีไทย 7 เมียนมา 24 ลำ UAV ไทย 52 ลำ เมียนมา 100 ลำ ไทยมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของงบป้องกันประเทศ กำลังพล และกองทัพอากาศ ส่วนกองทัพบกและกองทัพเรือมีจำนวนใกล้เคียงกัน โดยภาพรวมแสนยานุภาพทางทหารของไทยมีความได้เปรียบเมียนมาอย่างชัดเจนในด้านงบประมาณ เทคโนโลยีและความร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศ ขณะที่เมียนมาแม้จะมีจำนวนทหารที่มีประสบการณ์รบจริงในประเทศ แต่ยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ยังล้าหลังและไม่ทันสมัย อย่างไรก็ตามจุดแข็งของเมียนมาคือความชำนาญในการสู้รบแบบกองโจร ส่วนไทยมีความพร้อมในการทำสงครามแบบกองทัพสมัยใหม่มากกว่า ทั้งนี้หากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง ยังมีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาเช่นภูมิประเทศ การสนับสนุนจากต่างชาติและสถานการณ์ภายในประเทศแต่ละฝ่าย ซึ่งจะเป็นตัวแปรสำคัญต่อผลลัพธ์ในระยะยาว